สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลโซเชียล Socialcam ก็นี่นะคะ วันนี้ก็ตาฟรุ้งฟริ้งแบบว่าขนตาชั้นครึ่งติดยังไงทำยังไงให้ตาฉ่ำโบ๊ะขนาดนี้นะคะ ก็มาดูกันดีกว่าว่าแต่งกันยังไงค่ะ ไม่ยากเลยลองทำดูนะคะ ก่อนอื่นต้องเตรียมผิวหน้าก่อนเนาะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลโซเชียล Socialcam ก็มาต่อกันอีกรอบนึงนะครับ การแต่งหน้านะคะลุคนี้ก็เดี๋ยวก่อนหน้าใส ปะอืม Zeta Professional Makeup เอ่อ Silicone Primer เนี่ยก็คือใช้ทุกครั้งก่อนแต่งหน้านะคะ แล้วก็ก่อนใช้ primer ก็ใช้กันแดดเนาะตัวนี้ก็ยังมีโปรโมชั่นอยู่ก็ลองลองไลน์เข้ามาถามพี่เล็กได้นะคะ Z E T A R สองพันหนึ่ง นี่คือ ไลน์ ไอ ดี นะคะ แล้วก็ทากันแดดไว้อ่ากันแดดตัวนี้ก็ไม่มีสีก็ ใช้ทุกครั้งให้เห็นเลย อืม ก็ผิวหน้าเมื่อวานไปเสม็ดมาไอ้ไม่ใช่โทษทีค่ะไประยองมาก็ให้ดูเนี่ย ก็ไม่ไหม้เนาะก็ เลิศอืม เสร็จแล้วก็มาต่อด้วยนะคะ ใช้ทุกวันใช้เห็นทางของการแต่งหน้านะคะ Zetar Professional Makeup Silicone Primer ตัวนี้นะคะ บอกได้เลยว่าช่วยทำให้หน้าเรียบเนียน คนที่แต่งหน้าไม่เป็นกระดำกระด่าง แล้วก็รองพื้นไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยหน้าแบบมันเฮือกและเลือกปลาอย่างเงี้ยเออแนะนำให้ใช้ตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็อ๋อข้อสำคัญคนที่ไม่แต่งหน้าก็ใช้ได้นะคะ เพราะว่ามันคือการควบคุมความมันนะคะทำให้ผิวหน้าไม่ดูเป็นสังขยาหน้าปลา อ่าบอกได้เลยว่ามันทำให้ผิวเรียบเนียนแล้วก็มันจะมีความรื่นอยู่ที่ผิวและมีความฉ่ำน้ำอยู่แต่ไม่ใช่ความมันนะจ๊ะ อันนี้ก็ลดความมันไปได้ประมาณแบบว่าเฮ้ยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะคะจากคนที่แต่แต่งหน้าแบบ เยือกเฮือกหลุดตลอดเวลาอะไรเงี้ยตัวนี้ช่วยได้เยอะเลยค่ะ ก็ทาทิ้งไว้ สามสิบ วินาทีถึง หนึ่ง นาที เสร็จแล้วก็มารองพื้นนะคะ เสร็จแล้วก็นี่นะคะรองพื้นนะคะ วันนี้ก็ใช้จอย เอ็ม ที ไอ เนาะแล้วก็ใช้เอ่อพู่กันนี่นะคะเกลี่ยรองพื้นง่ายๆเพราะวันนี้จะรองพื้นบางๆนะคะ ก็เห็นไหมครับว่าเราจะเกลี่ยรองพื้นง่ายขึ้นมาก แล้วก็รองพื้นไม่เป็นคราบก็เพราะ primer นี่แหละค่ะ แล้วก็ย้ำอีกทีนะคะ มันไม่ได้ว่าจำเป็นอ่ามันไม่ได้ว่าอ่าต้องใช้สำหรับคนที่แบบเฮ้ยแต่งหน้าเท่านั้นอะไรเงี้ยสำหรับคุณผู้ชายนะคะ แล้วก็อ่าคุณผู้หญิงที่แบบเป็นแบบเฮ้ยไม่ชอบแต่งหน้าเลยอะไรเงี้ยก็บอกได้เลยว่าตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งอ่าคุณควรจะมีไว้นะคะ เพราะว่าเออมันช่วยทำให้ใบหน้าคุณไม่ดูแบบเฮ้ยเป็นที่แบบ บางทีความมันคือความน่ารังเกียจปะ เออ <laughs> ไม่ใช่หมายถึงว่าอ่าการแต่งหน้าแบบที่มันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ waterline look อะมันไม่ได้ความมันนะ จริงๆแล้วมันเป็นการแบบวาว แต่งหน้าวาวผิวฉ่ำน้ำนะคะกรุณาทำความเข้าใจด้วยนะคะสำหรับคนที่ไม่แต่งหน้าเลยก็ตัวนี้ก็ช่วยทำให้ หน้าคุณไม่มันนะคะเวลาไปไหนมาไหนก็ได้ดูแบบว่าไม่ใช่แบบดูหน้าเหนื่อยหน้าโฮกอะเข้าใจปะอะไรอย่างเงี้ยก็เนี่ยฮะเกลี่ยรองพื้นง่ายขึ้นค่ะ ค่ะหลังจากที่ลงรองพื้นแล้วนะคะ แล้วก็ลงแก้มแล้วเนาะไม่ได้ shading ไม่อะไรทั้งนั้นเลยก็กลางวันก็อยากเบาๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ใช้แป้งฝุ่นค่ะ วันนี้ที่เล็กใช้ก็เหมือนเดิมใช้เบนนาเบนน่าวะเฮ้ย บานาน่า บานาน่าสี ก็คือสีออกลมเหลืองหน่อยเนาะสำหรับคนผิวสาวสองสีอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดใครที่แบบยังงงว่าใช้สีอะไรดี สี fair ก็ใช้ได้กับทุกผิวนะอะไรเงี้ยแล้วก็ใช้แป้งนะก่อนที่เราจะลงแป้งทุกครั้งนั้นเราก็มาเก็บใต้ตาเราทุกครั้งด้วยนะคะอืมเห็นไหมคะ มันก็จะยิ่งเรียบเนียนนะคะแล้วก็ primer ที่ทำไปเนี้ยที่เราใช้ไปเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้เราแบบเฮ้ยเครื่องสำอางติดทนนานแล้วอยู่ทั้งวันขอบอกว่าอยู่ทั้งวันจริงๆไม่ได้โกหกยิ่ง ขนาดขนาดงานรับปริญญายังอยู่ได้ทั้งวันนะคะ อืมนี่เลย นะฮะก็เก็บ ที่ลงคอไว้ก็ลงให้หมดเนาะอืมเอาละค่ะ ค่ะหลังจากนั้นก็ปัดแก้มเนาะ shading อะไรเบาๆนะฮะเรียบร้อยอันนี้เป็นกลางวันนะที่เราจะไปกลางวันเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องชัดเจนมากถึงขนาดเป็นกลางคืน on stage นะจ๊ะ ค่ะหลังจากนั้นเล็กก็จะใช้ L'Oreal นะคะนี่ที่ออกมานะคะเป็นสีศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะนี่หาซื้อได้ตามบูธวสันต์นะจ๊ะ ก็คือใช้สองสีด้านล่างนี่ค่ะผสมกันเลยนะคะค่อนข้างจะอธิบายสีลำบากเพราะว่าเขาไม่ได้มีเป็นเป็นสีแบบว่าไล่มาเนาะเสร็จแล้วก็ทำเบ้าตาทั้งสองอันนะคะกวาดขึ้นไปให้เหนือชั้นตานิดนึงอ่า เห็นไหมฮะ เดี๋ยวจะมาไล่หางตาเบาๆค่ะ ค่ะหางตาเบาๆนะคะจะใช้พู่กันที่เป็นลักษณะหัวตัดอย่างนี้นะคะแล้วก็นี่นะคะสีกลางนะคะเป็นสีน้ำตาลในนี้นะคะ อ่าแล้วเราก็จะมาไล่หางนะคะ ทำลักษณะเหมือนครึ่งตาค่ะไล่หางครึ่งตาหายไปนะคะวันนี้จะแต่งตาใสๆแล้วมีอายไลเนอร์นะขนตาฟุ้งๆสวยๆแล้วก็ปากนูดๆนะจ๊ะ ลักษณะสีเขาก็จะเป็นวาวๆเบาๆนิดๆนะคะอย่างนี้นะคะ นะฮะ จะเป็นเหลือบๆอีกข้างหนึ่งก็เช่นกันค่ะทำเหมือนเดิมนะคะ อ่า เห็นไหมฮะสีก็จะเป็นแบบ เหลือบเบาๆวันนี้จะแต่งใสๆเนาะอ่าแล้วก็กวาดสีขึ้นไปในลักษณะที่มันอ่าเหนือชั้นตาหนกคิ้วขึ้นไปนิดนึงแต่ยังไม่ถึงใต้ท้องใต้หนกคิ้วนะ อ่าเดี๋ยวมาดูกัน เสร็จแล้วนะคะแล้วก็ใช้สีน้ำตาลเข้มนี่นะคะน้ำตาลด้านๆนะคะอันนี้เป็นของ เอ็น วาย เอ็กซ์ เนาะเบอร์ลิปศูนย์ศูนย์หนึ่งนี่นะคะลองดูกันไปหาซื้อนะคะไม่แพงนะคะอืม ก็เอามาใช้ในส่วนของหางตา ค่ะก็จะมากวาดสีนะคะอันนี้ก็จะเป็นการไล่สีนะฮะลักษณะอย่างนี้นะคะ ขึ้นไปที่ชั้นตาเหนือเหนือเหนือกว่ารอยพับตาหรือรอยหนกโหนกตาที่มันทำให้เราเป็นชั้นตาเนี่ยขึ้นไปนิดหนึ่งเห็นไหมฮะชั้นนี้ปุ๊บขึ้นไปนิดหนึ่ง นะคะแล้วก็กวาดกลับนะคะแค่ครึ่งตาค่ะ แอบมีมือด้วยนะบางทีเทคนิคอะ <laughs> วันนี้จะเหนื่อยหน่อยนะพูดแบบว่า <laughs> พูดมากไม่ได้ นางเหนื่อยจากเมื่อวานไปถ่ายเอ่อถ่ายรายการที่ระยองมาอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้เดี๋ยวจะไปคุยงานที่สยามก็เลยแบบว่าอ๋อแต่งหน้าไหนๆก็แต่งแล้วทำให้ดูกันดีกว่าคิดถึงกันหรือเปล่าไม่เจอกันนานมากนะคะก็นี่เหมือนกันเลย แอบแบบว่ามีมือบ้างผสมผสานนะคะบางทีแบบว่าเราไม่ได้ไปแต่งให้ลูกค้าเราก็ มือบ้างก็ได้ค่ะบางทีแบบว่า อ่าแต่ถ้าเกิดฝึกไว้เป็นพู่กันได้ก็ชินก็ดีนะคะเห็นไหมคะลักษณะการไล่สีก็จะเป็นลักษณะของน้ำหนักตาและ ค่ะหลังจากนั้นก็เขียนอายไลเนอร์สีขาวข้างล่างนะคะหรือ dolly eye นะคะแล้วก็ใช้อายแชโดว์สีน้ำตาลไล่ก่อนนะคะสำหรับหางตาแบบนี้นะคะแล้วก็ใช้อายไลเนอร์นะคะที่เป็นแบบแท่งแบบ ที่เป็นแบบนิ่มๆอะเนาะอันนี้พี่เล็กใช้จอร์ดาน่าเนาะเขียนสกิดไปนิดนึงแล้วก็ใช้พู่กันไล่ blend มันก็จะได้ของความคมของขอบที่เป็นฟุ้งๆเบาๆหวานๆเนอะไม่ถึงขั้นคมมากอ่าเพราะฉะนั้นเทคนิคนี้ลองใช้กันดูนะจ๊ะเขียนง่ายๆ dolly eye สีขาวเสร็จปุ๊บเอาอายแชโดว์ที่เหลือเนี่ยจากพู่กันเนี่ยปัดลงไปนะคะไล่หายไปไล่หายไปครึ่งตานะคะเกือบไม่ถึงครึ่งตาด้วยซ้ำหนึ่งส่วนสามของตานะคะเสร็จแล้วก็ใช้สีดำอายไลเนอร์วาดฟับเข้าไปค่ะง่ายๆแล้วก็เกลี่ยสีเบาๆก็จะเป็นลักษณะคมฟุ้งๆหวานๆค่ะเสร็จแล้วมากรีดอายไลเนอร์นะคะการกรีดอายไลเนอร์ก็เหมือนเดิมค่ะการกรีดอายไลเนอร์พี่เล็กก็ได้สอนไปแล้วนะในคลิปล่างๆเราไปเลื่อนดูนะคะก็เขียนกรีดปุ๊บตั้งองศาก่อนนะคะเสร็จแล้วก็กรีดกั้นหายใจปุ๊บแล้วก็วาดย้อนกลับนะลองดูคลิปล่างๆเรื่องของขนการกรีดอายไลเนอร์บอกไว้ชัดเจนเลยค่ะค่ะติดมาแล้วก็ตาเป็นฟรุ้งฟริ้งอย่างนี้ก็มาดูนะคะวันนี้พี่เล็กใช้ขนตาบอกต่อเบอร์ศูนย์ห้าหกเนอะเขาจะแอบมีสีฟ้าแซมๆแต่อันนี้พี่เล็กได้ทากาว ที่เปลือกตาไว้แล้วแล้วก็ที่ขนตาแกนขนตาไว้แล้วนะสำหรับกลากราว <laughs> กาวที่ใช้วันนี้นะคะก็ยังใช้คอสลุกอยู่อันนี้ก็ปลื้มปริ่มเพราะว่าเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่ามันติดทนเออแล้วก็แบบเหงื่อเยอะๆคนตามันคนอะไรอย่างเงี้ยใช้ได้หมดเหมือนกันนะแบบแหนบไดโซไปหาซื้อกันได้เลยเป็นแหนบจิวเวลรี่นะคะสำหรับแบบว่าติดเครื่องจิวเวลรี่เอามาตะไบออก อ่าแล้วก็ติดขนตาไปนะคะแล้วก็ใช้เนี่ยองศาของมันก็จะสวยงามในการที่เราจับอะไรได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า เห็นไหมฮะมันก็จะติดง่ายอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วเทคนิควันนี้อีกที่แบบว่าเออเดี๋ยวก่อนขอขยับมานิดนึง เทคนิควันนี้นะคะที่แบบว่าเออเพิ่มเข้าไปอีกอย่างหนึ่งให้ท่านผู้ชมก็คือว่าเออเราจะติดขนตาเอ่อเพิ่มที่ปลายโดยตัดมามาติดอีกชะอีกนิดนึงให้หาขนตาฟรุ้งขึ้นไปอีกนะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะเล็กก็จะตัดปลายขนตาเนี่ยนะคะ อของเบอร์ศูนย์ห้าหกเนาะถ้าจำไม่ผิดศูนย์ห้าหกค่ะของบอกต่อยี่ห้อนี้นะคะก็มาติดตรงปลายเนาะขนตาเขาจะลักษณะเห็นไหมเขาจะแอบมีสีฟ้าเบาๆเออตอนแรกก็นึกว่าจะตลกแต่พอติดไปแล้วเออสวยอยู่นะก็เนี่ยค่ะมาวางทากาวเสร็จแล้วใช่ไหมคะก็มาวางตรงชั้นบนของตา ขนตาให้แนบเนาะมันก็จะทำให้แบบว่า เออปลายขนตามันชัดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะดูฟุ้งขึ้นสวยงามขึ้น อ่าเห็นไหม ขออนุญาตจัดกันค่ะ ค่ะพอเสร็จแล้วก็จะดูแบบว่าเออมันยังไม่เชื่อมกันตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วก็จะใช้นี่ค่ะดินสออายไลเนอร์นะคะของจอร์ดาน่านะคะก็เพิ่มเข้าไปนะคะมิติเข้าไปตรงนี้ทำให้ดูเข้มขึ้น ตาเราก็จะดูกว้างขึ้นนะคะ เห็นไหมฮะ ก็จะเชื่อมกันให้แบบว่าเออเกิดความแบบว่า มีที่มาแล้วก็มีที่ไปนะคะเสร็จแล้วก็มาไล่ด้วยเนี่ยค่ะพู่กันนี่นะคะอืม ค่ะก็เรียบร้อยนะคะกับลุคนี้นะคะสำหรับใครที่ถามว่าลิปของอะไรนะคะเป็นของอาร์มานี่นะคะเบอร์นี่นี่นะคะลองดูกันเลยจ้า อืมเอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ